เด็กอาฟันนี่คิโช
เด็กครับ ทำอะไรเนี่ยปีนบ้านทำไม
เอาไปข้างนอกแล้วกันครับ
ทำไมไม่เปิดประตูบ้านดีๆครับ ขี้เกียจอะไรนี่ปีนโอ้โห มานี่ก่อนมานี่ก่อนวันนี้เราจะมาทดสอบอะไรนี่แกะกล่องอะไรอยู่
ฮัลโหล
เด็กครับ นี่คือเครื่องบินสไปเดอร์แมนที่เราไม่เคยมีเลยเราจะมาทดสอบกันแต่ว่าเราต้องมาเช็คก่อนว่าเราต้องชาร์จแบตก่อนหรือเปล่า ไม่รู้ว่าเล่นได้เลยหรือเปล่านะนี่นะเรามาดูกันว่าเขาให้อะไรมาบ้างนี่เขาให้ตัวสไปเดอร์แมนเป็นมีอะไรเขาเรียกอะไรนะเนี่ย
ใบพัด
ใบพัดอยู่ข้างบนหัวอย่างนี้
รีโมท
แล้วก็โอ้โหได้รีโมทด้วยเหรอ นี่นะได้รีโมทด้วยนะ เขาให้รีโมทมาเอาไว้บังคับ
ชาร์จ มันเป็นได้
นี่เรามาดูตัวสไปเดอร์แมนก่อนอย่างนี้เลยโอ้โหแล้วเราจะมาดูกันนะเดี๋ยวเอาไปชาร์จแป๊บนึง
เคฮะ แกะอันนี้ออกก่อน
โหอย่างเท่เลยดูสไปเดอร์แมนยิงใหญ่นะ เราจะมาทดสอบกันแล้ว
สตาร์ทก่อน สตาร์ทก่อน
อ๋อนี่มันมีปุ่มเปิดเหรอ เปิดแล้วไงเฮ้ย โหเด็กครับอย่าเพิ่งกดสิครับตั้งมันก่อน <laughs> นี่เดี๋ยวเด็กครับจะตั้งไว้แบบนี้นะแล้วเราจะมาดูกันว่าถ้าเรากดรีโมทแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น
หนึ่ง
2
สอง เฮ้ยมันตามรีโมทอะ
เฮ้ยมันตามรีโมทเด็กครับลองเดินมาหาแม่ดิ ใช่ไหม
ไม่ รอให้มันลงก่อน
มันเป็นระบบเซ็นเซอร์ อ้าวเข้าป่าแล้วออกมาเร็ว <laughs> โห เมื่อกี้ ไปไหน <laughs> เราจะบังคับมันยังไงอ่ะ นี่มันมีไฟเซ็นเซอร์อยู่เด็กครับลองบังคับมันดูให้มันมาตามเรา โอ้ยมันมาหาแม่ ใช้รีโมทเซ็นเซอร์ โห โหสไปเดอร์แมนเหรอเฮ้ยอย่ามาหาแม่ อ๋อนั่นไงใช่ใช่ใช่รีโมทเซ็นเซอร์สไปเดอร์แมนติดต้นไม้เอาออกมาเร็ว เริ่มใช้เป็นแล้วนะเพราะว่าถ้าเราเอารีโมทขึ้นอย่างนี้มันก็จะขึ้นถ้าเราเอารีโมทลงมันก็จะลงลองดูไหม เด็กครับเริ่มเล่นเป็นละ นี่ทำให้มันลงหน่อย เอา <laughs> เดี๋ยวเสียดายน้องไม่ได้ดูกับเราเลยอ่ะ
สต็อปมัน
เดี๋ยวให้น้องตื่นแล้วเล่นให้น้องดูใหม่ <laughs> ตัดจู <laughs> ชนตูดแล้วเมื่อกี้ โอ้โหอย่าให้มันไปสูงขนาดนั้นสิโอ้โหสไปเดอร์แมนไปสูงแล้วนะ ว้าว โหอย่างสนุกอ่ะ เอาไหมเอาไหมสไปเดอร์แมนอย่าไปชนกระจกป้านะ ใช้ไฟเซ็นเซอร์
1 2 3ไป
ไม่ไปเพราะว่า เฮ้ย ชนต้นไม้ตกอีกแล้ว
เอ้ยมันมีแต่ไปหาต้นไม้อะ หรือว่านะครับเซ็นเซอร์ให้มัน
เอาไปไหนอะเอาไปเที่ยวแล้ว <laughs> สไปเดอร์แมน เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นกับสไปเดอร์แมนครับ
มันหายอันหนึ่ง
ใบพัดหักเอาแล้วไง แต่ว่าไม่เป็นไรมันสามารถที่จะ
ซ่อมได้
ซ่อมได้แม่ก็นึกว่ามันแตกถ้าแตกนี่คือเล่นไม่ได้เลยนะ เพราะว่าสไปเดอร์แมนมันจะบินได้มันต้องมีใบพัดครบ4ใบพัด
โอเคห้ามโยน
เราจะมาลองกันอีกครั้งว่าเด็กฮาร์ปจะสามารถบังคับมันได้หรือเปล่า
ข้อแรกห้ามโยน
อุ้ย
อุ้ย
ทำไมมันเป็นอย่างนั้นอ่ะ
มันไปเอง
เกิดอะไรขึ้นกับสไปเดอร์แมนของเรา
ไปเอง
แล้วทำไมมันแกว่งอย่างนั้นอ่ะ ระวังมันแกว่งมาหาเรานะ มันไม่บินแล้วอ่ะ
มันน่าจะแบตเตอรี่
อ๋อแบตเตอรี่น่าจะอ่อนก็เลยบินไม่ได้
ปิด ชาร์จแบตก่อนนะหากดตอนที่มันปิดแล้วก็มันบินเอง
อ่ะลองโยนดิมันไปไหมอ่ะลองกดแล้วก็โยน
ไม่
มันไม่บินแล้วเพราะว่าแบตเตอรี่มันหมดแล้ว เราจะต้องเอามันไปชาร์จแบตแล้ว
ครับ
โหสนุกไหมครับทีครับ
สนุก
ฮะ
สนุก
เดี๋ยวถ้าน้องตื่นนี่เราแบบว่าชาร์จแบตรอน้องแล้วก็เล่นให้น้องดูโอเคไหม โอ้ไปละเครื่องบินสไปเดอร์แมน
เฮ้ยเก็บได้
เอา ฮะ โหเดี๋ยวนะมีที่เก็บรีโมทด้วยนะ นี่เอาไปละ เอาไปชาร์จแบตนะครับ ที่จริงคลิปของเด็กครับ
อ๋อมัน
มีแบบนี้แล้วใช่ไหมครับแต่มันเป็นแบบรูปโดรนใช่ไหมเป็นรูปโดรนไม่ใช่รูปสไปเดอร์แมนแบบนี้โอเคเอาไปชาร์จแบต
ใช่มันอยู่ในห้องพ่อ
เราไปตามดูคลิปของเด็กฮาร์ปได้ที่เป็นรูปโดรนโอเคไหมครับ
สีมันจะเป็นสีส้มๆ
ใช่โดรนสีส้มเราทำคลิปไว้แล้วไปตามดูได้โอเควันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เอาไปชาร์จแบตนะครับ
อย่าลืมกด subscribe
สับสไลด์
อย่าลืมกด subscribe จะได้ดูคลิปใหม่ๆเยอะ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 ๆ